สวัสดีค่ะ อยู่กับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะอยู่ที่แม่บ้านดีๆเซอร์วิสค่ะ วันนี้เรามีงานที่น่าสนใจถึง 4 งานเลย งานที่ 1 นะคะ จะเป็นงานแม่บ้านทั่วไป เงินเดือนเริ่มต้น 15,000 ถึง 18,000 บาท ส่วนสถานที่ทำงานนะคะ จะอยู่ที่ขอนแก่นนั่นเอง ขอคนที่สะดวกเดินทางไปต่างจังหวัดได้ค่ะ งานที่ 2 นะคะ จะเป็นงานคุณแม่บ้านทั่วไปเหมือนกันเลย เงินเดือนเริ่มต้น 15,000 ถึง 18,000 บาทค่ะ ส่วนสถานที่ทำงานของเราจะอยู่ที่รามคำแหงนั่นเองค่ะ งานที่ 3 จะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปอีกแล้วจ้า เงินเดือนเริ่มต้น 15,000 ถึง 18,000 บาท ส่วนสถานที่ทำงานนะคะ จะอยู่ที่สวนหลวงร9นั่นเอง งานที่ 4 นะคะ งานพี่เลี้ยงนั่นเองค่ะ เน้นเลี้ยงน้องนะจ๊ะ เงินเดือนเริ่มต้น 15,000 ถึง 20,000 บาทเลย สถานที่ทำงานนะคะ บางพลัดจรัญสนิทวงศ์92 นั่นเองค่ะ เป็นงานเลี้ยงน้อง เน้นเลี้ยงน้องโดยตรงเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจงานนะคะ สามารถเข้ามาสมัครงานได้ที่ศูนย์ของเราเลย ศูนย์ของเราตั้งอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์82/1 นั่นเองค่ะ ส่วนใครไม่สะดวกเดินทางมานะคะ สามารถทัก inbox มาสอบถามรายละเอียด หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ